ภูมิแพ้เรื้อรังหายได้โดยไม่ต้องใช้ยานะคะ โรคภูมิแพ้นะคะเป็นโรคที่พบมากในประชากรทั่วโลกค่ะสำหรับประเทศไทยนั้นนะคะจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะเนื่องจากสิ่งแวดล้อมมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะมีมลภาวะที่เพิ่มขึ้นมีหลายๆคนนะคะต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคนี้นะคะและก็เป็นต่อเนื่องยาวนานนะคะจนรบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะหมอ Rainy Wansitri ค่ะโรคภูมิแพ้คืออะไรนะคะ โรคภูมิแพ้นะคะก็คือโรคที่มีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันค่ะโดยที่ร่างกายนะคะจะมีปฏิกิริยาไวต่อสารที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ค่ะหรือสารนั้นนะคะมีอาการระคายเคืองจึงทำให้เกิดอาการแพ้ได้ อาการของโรคภูมิแพ้นะคะ ซึ่งอาการของโรคภูมิแพ้เนี่ยจะมีอาการจากการที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากอาหารจากไรฝุ่นหรือจากละอองเกสรนะคะซึ่งในคนทั่วไปจะไม่มีปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านี้นะคะ สำหรับอาการของโรคนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับระบบใดระบบหนึ่งของร่างกายนะคะหรือเกิดขึ้นพร้อมกันหลายระบบก็ได้และมักจะเป็นเรื้อรังด้วยนะคะ ความรุนแรงนะคะมีตั้งแต่การรบกวนชีวิตประจำวันเล็กน้อยนะคะไปจนถึงขั้นที่อันตรายถึงแก่ชีวิตค่ะ โรคภูมิแพ้นะคะสามารถเกิดขึ้นได้หลายระบบในร่างกายค่ะ ได้แก่ภูมิแพ้ทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งจะเกิดโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะแล้วก็มีอาการคัดจมูกมีน้ำมูกไหลมีอาการจามนะคะอาจจะทำให้เกิดโรคหอบหืดนะคะมีอาการไอมากแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจเหนื่อยหอบหายใจมีเสียงดังวีดนะคะหรือที่เรียกว่าวีซิ่งค่ะ สำหรับภูมิแพ้อาหารและยานะคะจะทำให้เกิดอาการผื่นขึ้นแบบลมพิษค่ะมีหน้าบวมปากบวมแน่นคอแน่นหน้าอกนะคะและอาจจะเป็นลมหมดสติมีความดันโลหิตต่ำได้และมีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะในการแพ้อาหารแล้วก็แพ้ยาค่ะ อาการภูมิแพ้ผิวหนังนะคะจะทำให้เกิดผื่นแดงคันเรื้อรังผิวแห้งลอกนะคะส่วนใหญ่มักเป็นตามข้อพับแขนขาแล้วก็ลำคอค่ะ อาการภูมิแพ้ทางตานะคะจะทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบมีอาการคันตาเคืองตาตาแดงถ้าขยี้ตาเยอะนะคะจะเกิดปัญหาเรื่องตาบวมแล้วก็อาจจะมีขี้ตาขึ้นมาได้ค่ะ โรคแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะผู้ป่วยโรคภูมิแพ้นะคะหากไม่ได้รับการรักษาหรือปล่อยให้มีอาการเป็นระยะเวลานานๆนะคะอาจจะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ค่ะเช่นภาวะไซนัสอักเสบนะคะมีริดสีดวงจมูกนะคะมีอาการนอนกรนมีปัญหาเรื่องปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะผิวหนังอาจจะอักเสบติดเชื้อได้มีคออักเสบไอเรื้อรังนะคะหูชั้นกลางอักเสบนะคะปวดหูหรือหูอื้อเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีปัจจัยร่วมนะคะที่อาจจะทำให้เกิดอาการโรคภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะหรือมีอาการที่รุนแรงขึ้นค่ะเช่นอากาศหนาวนะคะหรือมีอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะมีมลภาวะในอากาศนะคะซึ่งจะทำให้ภูมิแพ้เนี่ยมีอาการที่รุนแรงขึ้นได้ค่ะ สาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะโรคภูมิแพ้ไม่ใช่โรคติดต่อแต่เกิดจากปัจจัยสำคัญ2อย่างค่ะปัจจัยแรกนะคะก็คือปัจจัยด้านกรรมพันธุ์ค่ะกรณีที่คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าบุคคลนั้นจะมีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคภูมิแพ้ได้ง่ายขึ้นค่ะเพราะภูมิแพ้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ถ้าพ่อหรือแม่นะคะเป็นนะคะลูกก็จะมีโอกาสป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ได้ประมาณ 30% ค่ะแต่ถ้าหากทั้งพ่อและแม่นะคะเป็นโรคภูมิแพ้ทั้งคู่เลยเนี่ยนะคะลูกก็จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้สูงถึง 60-70% ค่ะ ปัจจัยที่2นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเพราะสารก่อภูมิแพ้ที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานั้นนะคะเกิดจากภาวะแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายช่องทางเลยนะคะเช่นการหายใจนะคะหรือการรับประทานอาหารแม้กระทั่งการสัมผัสสารบางอย่างนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาของโรคภูมิแพ้ได้ค่ะสารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ที่พบได้บ่อยนะคะอย่างเช่นไรฝุ่นนะคะละอองเกสรนะคะเชื้อราอาหารบางชนิดนะคะเช่นนมวัวหรือไข่ขาวค่ะหรือแม้กระทั่งอาหารทะเลนะคะนอกจากนั้นนะคะอาจจะมีปัจจัยส่งเสริมให้เกิดอาการที่เป็นภูมิแพ้เพิ่มขึ้นค่ะเช่นอากาศที่เปลี่ยนนะคะหรือการสัมผัสสารที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองเช่นควันบุหรี่นะคะหรือควันธูปเป็นต้นค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะหลายๆท่านคงอยากจะทราบว่ามีวิธีการทดสอบวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เรารู้ว่าเราแพ้สารตัวไหนค่ะจริงๆแล้วนะคะก็คือมีวิธีการทดสอบค่ะที่เรียกว่า Allergy Skin Prick Test นะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการทดสอบนะคะโดยแพทย์นะคะจะเป็นผู้ใช้น้ำยาทดสอบภูมิแพ้โดยเฉพาะเลยค่ะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยทราบว่ามีอาการแพ้สารตัวไหนบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นแมงสาบนะคะขนแมวไรฝุ่นเชื้อราหรือว่าขนสุนัขนะคะพวกละอองเกสรนะคะหรือว่าหญ้านะคะหรือว่าฝุ่นนะคะแล้วก็อาจจะทดสอบในเรื่องของอาหารได้ด้วยในบางตัวนะคะซึ่งการทดสอบชิ้นนี้นะคะไม่ทำให้คนไข้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดเลยค่ะและแพทย์ก็สามารถแจ้งผลการตรวจให้คนไข้ทราบได้ทันทีเลยค่ะว่าแพ้สารตัวไหนค่ะ วิธีการรักษาโรคภูมิแพ้นะคะก็คือใช้วิธีการหลีกเลี่ยงสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ค่ะและสารระคายเคืองนะคะเนื่องจากการรักษาที่ดีที่สุดของโรคภูมิแพ้ก็คือการหลีกเลี่ยงสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้นั่นเองค่ะหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะก็จำเป็นต้องใช้ยาเพื่อการรักษาและบรรเทาอาการภูมิแพ้เพื่อควบคุมให้อาการเนี่ยเกิดขึ้นหรือรุนแรงขึ้นค่ะ สำหรับวิธีที่ 2 ที่ใช้ยารักษานะคะ แพทย์จะวินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาให้ผู้ป่วยอย่างเหมาะสมค่ะ เพื่อบรรเทาแล้วก็ควบคุมอาการที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้ที่มีอาการคัดจมูกมากนะคะ อาจจะต้องใช้ยาลดอาการคัดจมูกนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการเรื้อรังนะคะ อาจจะต้องใช้ยาพ่นจมูกร่วมด้วยค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ การฉีดวัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้นะคะ โดยผู้ป่วยนะคะจะได้รับการฉีดสารก่อภูมิแพ้ เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันชนิด IgG ค่ะ การฉีดนะคะจะเลือกฉีดเฉพาะสารก่อภูมิแพ้ที่ทดสอบทางผิวหนังแล้วนะคะ และพบว่าแพ้ จากนั้นนะคะ แพทย์จะเพิ่มขนาดยาตามตารางเวลาขึ้นไปนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน ซึ่งผลข้างเคียงจากการฉีดนะคะ จะมีรอยผื่นแดง มีผื่นคันนานประมาณ 4-8 ชั่วโมงค่ะ ส่วนผลข้างเคียงอื่นๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือการมีอาการคัดจมูก มีน้ำมูกไหลได้นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นแล้วก็หายภายใน 30 นาทีหลังฉีดนะคะ มีส่วนน้อยนะคะที่อาจจะแพ้ยาที่ฉีดชนิดรุนแรงนะคะ แต่อาการเนี่ยมักจะเป็นชั่วคราวค่ะ และหายได้หลังจากแพทย์ให้ยาแก้แพ้ค่ะ สำหรับการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ วิธีการแรกนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารหรือสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะก็คือการดูแลร่างกายนะคะ ให้สดชื่นแข็งแรงอยู่เสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และก็ควรออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ เพื่อให้ภูมิต้านทานสูงขึ้นค่ะ วิธี3นะคะก็คือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำนะคะ เมื่อมีน้ำมูกเรื้อรังค่ะ วิธีที่4นะคะก็คือปฏิบัติตามคำแนะนำแล้วก็รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ แล้วก็พบแพทย์เมื่อมีอาการ หรือถ้ามีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการรักษานะคะ เช่นมีไข้มีน้ำมูก หรือว่ามีไอมีเสมหะนะคะ หรือหอบเป็นต้นเนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาอาการเรื่องของโรคภูมิแพ้ รักษาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ จากการปฏิบัติข้างต้นนะคะ โดยทำทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ทานยาแล้วก็ยังไม่หายนะคะ หมอมีตัวอย่างคนไข้ค่ะ ชื่อคุณมีน คุณมีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องอาการภูมิแพ้เรื้อรังนะคะ มีอาการไอจามทุกเช้า บางครั้งมีอาการหอบเหนื่อยร่วมด้วยค่ะ รักษาโดยการใช้ยาภูมิแพ้แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ต้องใช้ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อควบคุมอาการค่ะ คุณมีนเองนะคะ ก็กังวลในเรื่องของการทานยานะคะ ไม่อยากทานยาในปริมาณที่เยอะติดต่อกันนานๆ เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องของตับกับไตค่ะ คุณมีนนะคะ ก็เลยมาปรึกษากับหมอค่ะ ว่าจะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างนะคะ โดยหมอเองนะคะ ก็เลยแนะนำวิธีการรักษาโดยใช้วิธีการแพทย์ทางเลือกค่ะ โดยการใช้วิธีการปรับสมดุลการขับสารพิษนะคะ เพื่อให้สารพิษหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้เนี่ยออกจากร่างกายไปนะคะ ก็เลยใช้วิธีการรักษาเนี่ยให้คุณมีนค่ะ หลังจากที่ใช้การรักษาโดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติเข้าไปรักษาคุณมีนนะคะ ปรากฏว่าคุณมีนเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ อาการภูมิแพ้นะคะ อาการไอจามลดลงค่ะ อาการหอบเหนื่อยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ หลังจากที่ทานยาไปได้ประมาณเดือนถึง2เดือน ก็พบว่าทุกอย่างดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ ไม่มีอาการไอจามในตอนช่วงเช้าแล้วนะคะ อาการไอจามเนี่ยก็น้อยลงมากเลยนะคะ ซึ่งทำให้คุณมีนรู้สึกว่าดีใจมากที่ว่าได้รับการรักษาโดยวิธีการนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณมีนก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ โดยการรักษาโดยการใช้สารสกัด แล้วก็ทำงานได้อย่างปกติค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มินอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับ Oriana Herbs ค่ะ มินก็ทานมาแล้ว 1 กระปุก อันนี้เป็นกระปุกที่ 2 นะ ก็ทานมาแล้ว 2 เดือนรู้สึกว่าร่างกายของเราได้ปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกของเสียต่างๆ อย่างได้ผลค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ หรือว่าภูมิแพ้อากาศช่วงนี้ก็จะมีฝุ่นเยอะอะไรเยอะนะคะ รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้น ไม่รู้สึกเหมือนแบบคันหรือคัดจมูกหนักๆเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
สรุปแนวทางการรักษาด้วยวิธีแพทย์ทางเลือก โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการขับสารพิษ ขับสารภูมิแพ้ออกจากร่างกายทำให้ระบบเลือดเนี่ยสะอาดขึ้นค่ะ จึงไม่มีสารก่อภูมิแพ้ไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายให้เกิดอาการแพ้ และเกิดอาการหอบหืดหายใจเหนื่อยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติจะช่วยปรับสมดุลร่างกาย และสมดุลเซลล์ในร่างกายทำให้ระบบการทำงานของร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเซลล์ภูมิต้านทานและร่างกายเข้าสู่สภาวะสมดุล อาการภูมิแพ้ก็จะหายไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติยังช่วยบำรุงเซลล์ เซลล์ภูมิต้านทาน และร่างกายให้แข็งแรงยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะต่างๆ เพิ่มสูงขึ้น ปลอดภัยเมื่อทานติดต่อกันในการดูแลร่างกาย เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องของการรักษาโรคภูมิแพ้นะคะ ต้องการรับการรักษาอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่หมอได้รักษาให้คุณมีนนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พบกับสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Do that one dance, baby. That one dance.